เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเดินบริเวณสวนป่า หน้าบ้านนะครับ บริเวณสวนป่าหน้าบ้านก็จะเป็นลักษณะ ของเชิงเขาเล็กๆเพราะว่าผม ขุดสระหนึ่งไร่เพื่อเอาดินไปถมเป็นโคกมันก็เลยทำให้ดินตรงนั้นสูงครับ อันนี้ผมปลูกผักชีครับ ก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับเนี่ยมาเย็นก็เข้ามาถอนหญ้า ผักชีหน้าหนาวขึ้นง่ายครับบางครั้ง เม็ดร่วงลงยังขึ้นเลยเพราะว่าอากาศเขาชื้นเขาก็ ขึ้นง่ายก็เริ่มเริ่มขึ้นแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาเดิน บริเวณสวนป่าหน้าบ้าน อันนี้ก็เป็น ผักชีหูกระต่าย หรือผักชีใบเลื่อยครับ ค่อนข้างงามมากครับ ตรงนี้ก็เป็น ผักพวกพริกพวกผักยืนต้นนะครับแล้วก็เป็นสวนผลไม้เลยมีกล้วยมี มะพร้าวน้ำหอม หลายๆอย่างรวมกันแต่ก็มีอย่างเราไม่กี่ต้นแต่มีหลายชนิด เดี๋ยวผมจะพามาดู บริเวณหน้าบ้าน ว่า เป็นยังไง อันนี้ผมหยอดบวบไว้ก็เริ่มขึ้นแล้วครับอันนี้กวางตุ้ง เริ่มขึ้น ตรงนี้มันก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบเป็นป่าที่มีไม้ป่า แล้วก็มีผลไม้ปลูกไปด้วยผมก็ปลูก สลับซับซ้อนไปเลยตรงนี้ก็ขนุนก็ ก็เริ่มใกล้จะแก่แล้วมั้งเนี่ยตาเริ่มห่างๆหน่อยครับ จะเป็นลักษณะของการปลูกเม็ดครับ ก็จะมีกิ่งพันธุ์มา แล้วก็ตรงนี้ก็มีมะ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองก็หลายต้นอยู่ ส่วนต้นเพกานี่พอมีต้นนึงหลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นเอง มันก็จะเยอะใต้ต้นพวก ผลไม้กับไม้ป่าก็จะเป็นใบชมพูครับใบชมพูนี่ ใบค่อนข้างใหญ่เลย แล้วเขาก็เป็นพืชที่เดินไปเรื่อยๆด้วย ใบชมพูชมพูก็ดีกว่าหญ้านะเพราะว่า ปกคลุมหน้าดินแล้วก็สามารถเป็นสมุนไพรเป็นอาหารให้เราได้ด้วย กลิ่นก็หอมทำอาหารได้หลากหลายครับ ตอนนี้ก็มีสะเดาทวาย เริ่มติดช่อสะเดาทวายก็จะออกทั้งปีครับเนี่ย ต้นนี้ก็ใหญ่อยู่ค่อนข้างช่อดกอยู่ครับแต่ก็ไม่ค่อยได้เข้ามากิน อ่าตอนนี้ผมก็จะพามาดู โซนป่าบริเวณหน้าบ้านนะครับ บริเวณนี้อ๋อนี่ มะฮอกกานีต้นนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ยางนาต้นนั้นใหญ่มากเลย ยางนาก็ปลูกคู่กับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ตรงนี้ก็เป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดง คือตอนแรกเขาก็เหมือนจะไม่ใหญ่นะแต่ตอนนี้ผมที่สังเกตผมดูเขาเริ่มเป็นทรงแล้ว เริ่มเป็นทรงแล้วบางคนเขาบอกว่าต้องปลูกบนเขาพื้นที่ของเขาถึงจะมีปล้อง แต่ที่ผมสังเกตตอนนี้เขาก็เริ่ม สามารถเอาไปเผาได้แล้วเนี่ยแต่ว่าลำยังไม่ใหญ่มากอายุเขาอาจจะยังไม่ได้ ปีหน้าก็อาจจะขยายลำได้มากกว่านี้ครับก็ถือว่าปลูกได้อยู่ครับพื้นที่บ้านเรา ข้าวหลามกาบแดงครับ ที่ผมบอกว่าเป็นไหล่เขาก็นี่นะครับ ช่วงนี้น้ำเยอะ เพราะว่าฝนตกบ่อย เห็นว่าพายุกำลังจะเข้ามาอีกแล้ว น้ำก็เลยเอ่อมาถึงต้นนี้เลย อันนี้ก็เป็นบ่อที่ผมจกไว้ขนาดหนึ่งไร่นะครับเนี่ย เพื่อเอาดินจากบ่อเนี่ยมาถมเป็นเชิงเขาตรงนี้ บ่อนี้ผมปล่อยปลาไว้ อืม น่าจะเป็นสิบปีแล้ว ก็ไม่เคยได้สูบออกเลย ผมเคยเอาผักตบออกไปสองรอบ แต่พอเผลอก็เต็มบ่อ ผมว่าจะเข้ามาจัดการ เพราะว่าอาทิตย์หน้าผมว่าจะเปิดบ่อปลาเพื่อให้คนมาตกครับ มันมีทั้งหมดในเนี้ยสิบรวมคลองไส้ไก่ด้วยสิบบ่อ แต่บ่อใหญ่ๆก็อยู่ประมาณห้าบ่อ ทุกบ่อก็มีปลาหมดครับ เป็นปลาธรรมชาติ คือเป็นบ่อปิด มีแต่น้ำฝนกับพลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียว ไม่มีน้ำจากภายนอกเข้ามาครับ เพราะว่าเราต้องการให้พื้นที่ของเราเนี่ยปลอดภัยจากสารเคมีปนเปื้อน เราก็เลยเป็นบ่อปิดเหมือนจกคันเมืองล้อมรอบไปเลย เพื่อไม่ให้น้ำภายนอกเข้ามา ปลาในนี้ก็จะได้แต่น้ำฝนกับน้ำที่เกิดจากบาดาลโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้ทุกวันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไผ่เหลืองใหญ่ ไผ่เหลืองใหญ่ก็ค่อนข้างจะเยอะละ บางทีผมผมก็ค่อยจัดการเขาเนี่ย บางทีหน่อผมก็เริ่มหักออกมั่งครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะกวน กวนไม้ป่าต่างๆ บางทีผมไม่มีเวลาเข้ามาจัดการก็เริ่มเอาไปใช้แล้วก็หน่อใหม่ออกมา ผมก็หักทิ้งมั่ง เพราะว่าเหมือนเขาจะกระจายตัวเร็วมากเลย จนต้นไม้อื่นโตหนีไม่ได้ไง อันนี้เป็นไผ่สีทองก็จะแตกต่างกันนะครับ ระหว่างไผ่เหลืองใหญ่กับสีทอง ไผ่สีทองจะเป็นไม้บางๆลำตรง แต่ว่าไผ่เหลืองใหญ่ก็จะลำค่อนข้างใหญ่ครับ ก็ไปใช้ประโยชน์ได้ต่างกัน ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ป่าหลายอย่าง นี่เป็นชิงชัน ตรงนี้มีไม้ป่าอยู่ประมาณสามสิบกว่าสายพันธุ์ครับ ที่ผมบอกว่าปลูกเป็นไหล่เขาก็คือผมปลูกในในรูปแบบแบบนี้ แบบทุกทุกพื้นที่การเอียงผมก็ไล่ปลูกต้นไม้ไปเรื่อย แล้วก็มีการปลูกไผ่ ไผ่ อันนี้เป็นไผ่ป่า แต่ไผ่ป่าเนี่ยผมต้องเอามาปลูกที่หลัง เพราะว่าการเจริญเติบโตเขาเร็วมาก นี่ผมหักทิ้ง ร้อยผมหักทิ้งเนี่ย คือคือกลัวเขาโตจัดเราหักทิ้งไปก่อน เพราะว่าอยากให้ไม้แดงหรือไม้อ่าพืชต่างๆยางนา อันนี้ไม้แดงก็ตรงดี แล้วก็กันเกาอะไรเงี้ย โตขึ้นไปก่อน เพราะไผ่ยังไงเขาเขาดีดตัวเองขึ้นมาได้อยู่แล้วครับ มันเป็นลักษณะของพื้นลาดเอียง ผมก็ใส่ตามแบบแบบภูเขาครับ คือมีเอียงแล้วก็ปลูกไล่เอียงลงไป ก็ทั้งสองฝั่งครับ อันนี้เป็นมะขามป้อม มะขามป้อม โซนนี้ก็มีไผ่ประมาณสิบสายพันธุ์ ครับ อันนี้ก็เป็นชิงชันก็เริ่มใหญ่ ยางนาเราจะปลูก ปลูกแบบระยะชิดเลยประมาณ น่าจะประมาณเมตรคูณเมตรต่อหนึ่งตรงต่อหนึ่งต้นครับ ก็อันนั้นเป็นไผ่หวาน ไผ่หวานรุ่นแรก ไผ่หวานราชินีรุ่นแรกยังไม่ได้เป็นเบอร์นะ มันเป็นอาจจะเป็นตัวแม่ของไอ้เบอร์ที่พัฒนามาได้ครับ จะเป็นหน่อเล็ก ก็ดีอยู่ไว้สำหรับ มิ้มหรือผึ้งเข้ามาเกาะ เพราะว่าความซับซ้อนของไผ่เนี่ย มันก็ทำให้พวกรังมิ้มเนี่ยซ่อนตัวปลอดภัยจากอันตรายต่างๆครับ บางทีเขาไปทำลึก เราไปตีมากินเราก็ยังยากก็เลยไม่ไม่เอา อันนี้เป็นสางหม่น ผมปลูกลักษณะของไหล่ไหล่เขาก็ค่อนข้างสวยครับ เขาก็จะเดินออกไปเรื่อยๆ ลำก็ตรง อันนี้ก็น่าจะ หน้าสามครึ่งนะก็ถือว่าใหญ่ครับสวยด้วย สางหมุนนี่เป็นไผ่ที่น่าปลูกมากเลย ไม่ผิดหวังแล้วเอาไป ไปทำ ประโยชน์ได้หลากหลายมากครับ แล้วแขนงน้อย สวยสวยในมุมมองผมว่าสวยกว่าไผ่ หลายๆสายพันธุ์เลยนะ เพราะเขาลำเขาตรงครับ หนามเขาไม่เยอะเหมือนสีสุก สีสุกก็สวย แต่ว่าค่อนข้างเยอะ หนามเยอะข้างล่างเข้าไป เอามาใช้ประโยชน์ค่อนข้างยาก อันนี้ก็เป็นไผ่ลวกดำก็ลำใหญ่ครับ ตรงอยู่ ตรงนี้ก็ อันนี้เป็นไม้ ประจำจังหวัดกำแพงเพชรครับ สีเสียดแก่น โอ้โหมีหนามด้วยแทงมือผมเลย อือหือ ค่อนข้างคมระวังนะ ผมได้ยินว่าเป็นไม้แก่นดีเขาเอาไปทำไม้รองรถไฟนะ ไม้ประจำจังหวัดกำแพงเพชร ก็ลำ อันนี้ผมแต่งเขาให้เขาตรงเนี่ย บางทีเขาจะมีแขนง อันนี้รอยผมฟันออก บางทีแขนงเขาเยอะ ผมก็เลยแต่งแต่ว่าเป็นไม้ที่หนาม ค่อนข้างแหลมค่อนข้างอันตราย ช่วงนั้นก็ เป็นไม้ป่า น้ำท่วมขังขึ้นมาเนี่ยผมเห็นมีไม้แดง ยางนาแล้วก็ ตะเคียนทองเนี่ยแช่น้ำไม่ตายนะ แต่ถ้าไม้สัก ไปเลย เพราะว่าผมเคย ตายไปรอบนึง อันนี้ก็ขึ้นมาสูงถึงกกสักเหมือนกันผมไม่รู้ว่ารุ่นนี้จะรอดหรือเปล่าครับ ข้างสักก็ยังมีไผ่อยู่นะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะ แต่ว่าต้นเขาก็เท่ากกขาแล้ว ต้องรอดูอีกที เพราะว่าปีนี้น้ำสูงมาก ผมก็ให้เขาซึมลงดิน ไปข้างล่างเนี่ย เพราะว่าไม่ได้สูบออกไปที่ไหน ให้ให้ให้น้ำซึมลงในผืนดินของเรา มันก็จะทำให้ น้ำในดินเรา ไม่ลึกมากเพราะว่าเราเก็บ น้ำลงในที่ของเราให้ได้มากที่สุดเวลา ข้อดีก็คือมีประโยชน์ก็คือเวลาที่เราเจาะ บาดาลมาใช้น้ำในผืนดินของเราก็มันก็จะมี มากขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้เอาน้ำ ให้ไหลไปที่อื่น คือให้ตกมาอยู่ในผืนดินของเรา ก็ไม้ป่าตรงนี้ผมก็ปลูกแล้วชิด แล้วก็ไผ่ตรงนี้ก็มันหลากหลายสายพันธุ์มากเลยครับ อันนี้ก็เป็นป้ายผมเขียนไว้ ทำอะไรก็ทำ ก็เป็นความหมายที่ดีนะครับ ทำอะไรก็ทำ แต่ผมก็ยังไม่ได้เก่งถึงขนาดมีสติ จนถึงขนาดทำอะไรก็ทำได้ตลอดก็มี หลุดมั่งแต่ก็พยายามประคอง ได้มั่งครับ ก็ยังไม่เก่งพอ อันนี้ก็มีความหลากหลายของไม้ อันนี้เป็นไม้สัก ผม วันนั้นผมขึ้นมาแต่งกิ่งเขา ที่แต่งกิ่งเขาไม่ใช่อะไรเพราะว่า ผมเอา ขวด น้ำอ่ะโพลาริสติด ไว้กับเบ็ดเพื่อตกปลาสวาย ทีนี้พอปลาสวายเขากินขวดไปแล้วเนี่ยเชือกมันขาดจากต้นมะพร้าว มันก็เลยลากขวดผมมาด้วยผมก็ไม่รู้จะไปหาตรงไหนผักตบมันเยอะ ผมก็เลยขึ้นต้นไม้ไปที่สูงบนนู้นนะเพื่อดูว่าตรงไหนมัน มันมีการขยับของผักตบ ก็เจออยู่อยู่ตัวนึงแต่อีกตัวนึงก็หายก็ก็ไม่รู้จะทำไงครับเพราะว่าผักตบเยอะมาก เอ่อตรงนี้ก็ร่มรื่นอยู่ครับ หน้าฝนความชื้นในดินค่อนข้างดี และอย่าง พอไม้เขาเป็นร่มเนี่ยหญ้าก็เริ่มน้อยลงนะครับเนี่ยแต่ถ้าเราไม่มีต้นไม้ตรงเนี้ย หญ้าก็จะเยอะ อันนี้อันนี้ค่อนข้างถี่เลย <coughs> มีขนุนนะครับ อันนี้ก็คือเมตรคูณเมตรอะครับไม่ไม่เสียหลุมด้วย ต้นไม้ตรงนี้ก็ปลูกสองสามปีแล้วก็ก็ไม่ใช่ว่าโตเร็วนะครับ ก็ใช้เวลาหน่อยมันก็ เริ่มโตเรื่อยๆแต่ผมก็ไม่ได้เป็นเร่งรีบอะไรเขา ไม้ก็หลากหลายสายพันธุ์มากเลย ทำให้มีการสะสมของแร่ธาตุที่หลากหลาย ปีที่แล้วผมเอาต้นกระดาษดับเบิลเอออกไปที่สังเกตดูก็คือ มะพร้าวเริ่มเริ่มเริงนะครับ ผมมีต้นกระดาษดับเบิลเอตรงนี้มีสิบเอ็ดต้น มีต้นสิบเอ็ดต้นแต่ตัดออกไปได้ไม้สิบสองตันครับ ต้นละตันกว่างงมาก ปลูกหกปีแต่ต้นละตันกว่า คือให้เขามาตัดไปขายแล้วก็แบ่งครึ่งกับเขาเพราะว่าคือเขาใหญ่จนเขาบังความเจริญเติบโตของต้นไม้พวกนี้ถ้าเขายังอยู่พวกนี้อาจจะไม่เริงขนาดนี้ครับไม้ป่าตรงนี้อาจจะไม่เริงผมก็เลยตัดออก ให้เขามาตัดสิบเอ็ดต้นได้ไปสิบสองตันครับ แล้วพอตัดออกไปก็ที่สังเกตมะพร้าวก็เริ่มเริ่มเป็นทรงแล้ว เพราะผมปลูกค่อนข้างถี่สามเมตรต้นเรื่องไงเนี่ย เริ่มเริ่มเป็นทรงแล้วเพราะว่า เขาไม่มีร่มจากต้นกระดาษ ดับเบิลเอ ป่าตรงนี้ก็ค่อนข้างร่มรื่นอยู่ครับ ต่อไปผมก็จะมีฟืนเยอะ เยอะเลยล่ะ เพราะว่า กิ่งแขนงเขาเนี้ย พอใหญ่ขึ้นมาเขาก็เป็นฟืนให้เรา ยางนาต้นนั้นก็เริ่มเริงมาละปลูกพร้อม ปลูกพร้อมกันกับต้นกระดาษ แต่ต้นกระดาษต้นโอ้โหหน้าสิบห้าแล้วมั้ง ยางนาต้นนั้นพึ่ง <laughs> จะหน้า สามนิ้วหรือสี่นิ้วเองครับ ก็ มาทะลุ โซนหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไผ่ป่าที่ผมเอามาปลูก อันนี้เป็นไผ่ป่าเมืองเลยครับ ผมผ่านภูเรือผมก็เอามาปลูก ก็ตอนนั้นเราก็ไม่มีความรู้มากว่า เป็นไผ่ป่าสายพันธุ์ไหน รู้ว่าเขาใส่ถุง ช่วงใหม่ๆเราก็ยังไม่รู้อยากได้ความหลากหลายของธรรมชาติก็เลยเอามาปลูก อันนี้ก็เป็นบ่อหนึ่งไร่ครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้ามาจัดการนะครับ บ่อนี้ก็ เลี้ยงปลาไปน่าจะประมาณ สิบ สิบปีแล้วครับเนี่ย ก็ไม่ได้เข้ามาจัดการเลยไม่ได้มา มีตกไปกินมั่งแต่ว่าปลาค่อนข้างหลากหลายอยู่ ผมว่าจะเข้ามาเคลียร์ผักตบ มีบ่อเดียวที่มีผักตบครับ แล้วก็แต่อาทิตย์หน้าผม เปิดบ่อตกปลาแล้ว แต่บ่อนี้อาจจะ ตกยาก แต่อีกสี่ห้าบ่อตกสบายครับเพราะโล่ง ก็บ่อนี้อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่บ่ออื่นก็ตกได้ครับ อันนี้ก็เป็นการล้มของไผ่ต่างๆ ผมจะพาเดินไปให้สุดสุด อันนี้ผมลงมาจากจากเนินเขาละ จากเนินเขาตรงนั้นแหละ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นที่ราบ ราบหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูกันมัน มันค่อนข้างจะรกแล้วผมต้องหาตำแหน่งกัน อันนี้เป็นล้าว ล้าวไก่เก่านะครับ ล้าวไก่เก่า ล้าวไก่ แต่ว่าตอนผมเลี้ยงแล้วหมามันมันเล้าทุกคืนเลย แล้วอย่างไปกินข้าวนาชาวบ้านด้วยผมก็เลย เหมือนมันเป็นภาระด้วย เราต้องคอยเฝ้าเขาผมก็เลยเลิก แต่ต่อไปอาจจะกลับมาเลี้ยงอีกที แต่อาจจะเป็นพวกไก่ป่าที่เขา ช่วยตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องดูไง เห็นมีญาติผมเขาเอามาจากที่ที่น่าน เขาซื้อมาเลี้ยงอยู่ผมเห็นก็แต่ตัวไม่ใหญ่แล้วก็หมากินไม่ได้ แต่ผมก็ถามเขามันไปกินข้าวชาวบ้านไหม เขาก็บอกว่ามันไม่ค่อยไปกวนนะ อนาคตก็อาจจะเอามาเลี้ยง เพราะถ้าเรามีป่าแล้วถ้าเรามีไก่ป่าด้วยมันก็ ทำให้มันมีความสมดุลครับ อันนี้ก็เป็นพื้นราบลงมา ไผ่ซางหม่นตรงนี้แหละที่ผมไป ตัดเอาไปทำเป็นดาบที่นั่งเล่นเพื่อทำที่นั่งตกปลาครับ ก็เราก็เลือกเฉพาะลำแก่ๆเลยครับ โอ้ลำ ก่อนนี้ประมาณประมาณห้าปีครับเนี่ยแต่ผมตัดไปหลายลำแล้ว ค่อนข้างสวยครับซางหม่น ปลูกไว้ในบ้านสักกอนึงไม่ผิดหวังเลย ทำประโยชน์ได้สารพัด ซางหม่น ส่วนกิมซุงก็ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยตรงแต่ก็ได้ประโยชน์จากการกินหน่อครับ อันนี้ก็เป็นไผ่เก้าดาวที่ผมปลูก นานแล้วแหละ น่าจะหกปีแล้ว แต่ที่จากสังเกตดูก็ไม่ ไม่แตก ไปยังไงนะผมดู ผมก็ซื้อพันธุ์มาเนี่ยต้นละร้อยยี่สิบบาทยังจำได้อยู่ ก็ถือว่ามัน ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ หรือว่าพื้นที่เขาเดินน้อยหรือว่าภูมิอากาศภูมิประเทศไม่ได้อันนี้ก็ก็ยังไม่ค่อยมีความรู้ครับไผ่เก้าดาวครับแต่หนามค่อนข้างเยอะและอันตรายมากเลย จากที่ผมดูก็ไม่ค่อยเหมาะสมกับ ที่จะปลูกในพื้นที่บ้านเรานะเพราะว่า อันนี้มาปลูกที่หลังเนี่ย ไผ่สร้างไผ่เนี่ยหรือเลี้ยงเขียวเนี่ย สองสามปีเนี่ยโอ้โหเยอะแล้วหลายลำแล้วอันนี้ เจ็ดแปดปียัง มีไม่เท่าไหร่เลยครับ อันนี้ก็เป็นไผ่ ไผ่จากเขาปูน ผมมีญาติอยู่ที่เขาปูนไงเป็นไผ่ แถววัดหลวงพ่อเดิมเนี่ย เป็นไผ่บนภูเขาหน่อกินอร่อยเนื้อแน่นครับ แล้วก็เอาไปทำค้างผักก็ ก็ดีมากเลยเพราะว่าแขนงเขาเยอะ และที่สำคัญ เป็นที่อยู่ของมิ้มอย่างดีเลยเขาจะซ่อนตัวได้ดีมากเลย แล้วถ้าเราจะเอาเขาเนี่ยบางครั้งจบเลยกอไผ่ไหม้ เข้าไม่ถึงเขาก็ รอดชีวิตไป อันนี้เป็นไผ่เดินกอหรือไผ่ลำมะลอกก็สวยนะครับไผ่ลำมะลอก เป็นไผ่ที่ ข้างล่างสะอาด แล้วก็ การแตกกอค่อนข้างห่างบางทีถึงเมตรเลย อันนี้อยู่ในช่วงประมาณสี่สิบเซน อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็สี่สิบเซนเนี่ย ระหว่าง บางกอเป็นเมตรเลยความห่างของเขาแล้วก็เป็นกอที่ โปร่งครับถ้าได้อายุแล้วเขาจะโปร่งแต่ตอนเด็กๆก็อาจจะมีการลกบ้างแต่ลำค่อนข้างสวยครับเนี่ย แต่ไม่ตรงเท่าซางหมวยหม่นหม่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะเขาจะมีการ บิดนิดๆความตรงอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าซางหม่นร้อยนี่ก็อยู่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นไม้เนื้อแข็งเป็นไม้ที่ไม่เหมาะสำหรับการกินหน่อ เพราะหน่อเขาขึ้นมาเหมือนหอกเลยนิดเดียวแล้วก็พุ่งขึ้นไปครับ ก็อันนี้ผมจะปลูกไว้ ผมก็เห็นว่าเขาสวยเขาก็สวยนะ สวยนะเนี่ยไผ่ลำมะลอกเดินก่อน การแตกของกอก็ห่าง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 ไม่สกปรก หนามน้อยถ้าได้อายุตอนแรกๆก็อาจจะมีมั่ง ก็โซนนู้นก็จะไปทะลุ ไปโคกหนองนาสามไร่ตรงนู้น ครับวันนี้ผมก็ เอามาดูจนสุดถึงนี่แหละ ไผ่ลำมะลอกนี่แหละครับสวย เป็นไผ่อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ น่าเก็บสะสมไว้ครับ ผมไปถามเจ้าของกอเขาบอกว่าส่วนมากเขาจะเอาไปทำเป็นคันเบ็ด เพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยมันจะแข็งแล้วก็มอดไม่ค่อยกินนะ เป็นเหมือนไผ่ลำเนื้อแข็งลำเหลืองๆเนี่ย มอดไม่ค่อยกิน คือเขาจะแข็งตั้งแต่กกมาเลยเนี่ย เพราะว่าคือเขาไม่มีหน่อให้เรากินไง พอขึ้นมาจะขึ้นเป็นหอกๆเล็กๆอาจจะได้กินแค่ประมาณ สองสามนิ้ว ก็กินได้อยู่แต่มันก็ไม่เหมาะมากหรอก มันก็จะเป็นลำขึ้นมาเลยครับ มันก็เป็นไม้เหมาะสำหรับเอาไปทำประโยชน์ ไม่เหมาะกับการกินหน่อ ครับวันนี้ผมก็เอามาให้ดูประมาณนี้นะครับ ป่าโซนหลังบ้าน เดี๋ยววันหลัง ก็จะถ่ายทอดสระ ให้ดู ในลูกต่างๆ เพราะมีสระ รวมคลองไส้ไก่แล้วสิบกว่าลูกสระใหญ่ๆก็ประมาณห้าลูก วันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ